สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก เอฟ ซี แฟนหวยทุกท่านนะครับ <coughs> ตัวนะครับ ก็มาพบกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ ก็มีเวลาอย่างที่ผมบอกนะครับ <coughs> ผมก็จะมาลงสูตรลงเลขให้สมาชิกได้เป็นแนวทางนะครับ ให้เป็นแนวทางให้สมาชิก ได้ <coughs> ไปวิเคราะห์ กันนะครับ ก็ ยินดีต้อนรับนะครับสู่ช่องคนค้นเลขทำเลขด้วยใจ by แอดกุ้งนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็มาฟังแนวทางกันนะฮะ ช่องนี้นะครับสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ช่องนี้ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายอื่นใดทุกชนิดนะครับช่องนี้ข้อมูลในช่องนี้ใช้เป็นเพียงแนวทางให้สมาชิกได้ เลือกซื้อเลือกลงทุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ อ่ะมาดูกันนะครับในคลิปนี้นะครับผมจะนำแนวทางของ สูตรโบราณนะครับสูตรโบราณมาฝากนะฮะ อ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวผม ย้อนให้สมาชิกดูนะครับสถิตินิดนึงนะครับสถิตินิดนึงอ่ะผมเห็นนะนะครับ เอาตั้งแต่งวดที่ออกหกสองแปดเนาะนะครับหกสองแปดวิธีทำง่ายๆนะครับวิธีทำง่ายๆเลยนะครับ ใช้ เนี่ยฮะหกสองแปดนะนะครับ ใช้ หลักหน่วยบนนะครับหลักหน่วยบน หลักหน่วยบนบวกไปเลยครับนำมาตั้งนะฮะ แปดเก้าศูนย์หนึ่ง นะครับ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะฮะ ก็คือการ เรียงเลขเหมือนกับสูตรโบราณนั่นเองนะครับเหมือนกับสูตรโบราณดับโบราณนั่นเองนะฮะคล้ายๆกันนะครับ แต่เราจะใช้หลักหน่วยบนนะครับมานับต่อ นะครับ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก และเจ็ดนะครับ เลขเด่นนะครับเลขเด่นเลขเด่นก็คือเลขที่อยู่ตรงกลางนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเลขตัวที่หกนะครับ เราจะเรียงแบบยาวก็เลยก็ได้นะครับก็ไป ต่อยอดเอานะครับเรียงเป็นยาวไปเลยก็ได้นะครับต่อยอดเอานะฮะ นี่ครับ พอได้แบบนี้แล้วนะครับเรียงเสร็จแล้วนะฮะ ก็วงกลมหรือทำสัญลักษณ์ไว้ในส่วนของเลขที่อยู่ตรงกลางนะครับ สูตรนี้ได้เลขสามนะครับได้เลขสาม แล้ว เด่นนะครับตัวรองคือตัวนี้นะครับ ตัวที่สี่นะครับ ตัวที่ห้า และตัวที่เจ็ด นะครับ ตัวที่สี่ตัวที่ห้าตัวที่เจ็ดนะฮะเป็นตัวรองตัวเด่นคือตัวที่หกนะครับอ่ะนะครับผลออกอะไรฮะ งวดต่อมาผลออกสามเก้าห้าหนึ่งห้านะครับ เลขเด่นเลขสามนะครับเข้าไปที่หลักร้อยนะครับเลขรองเลขหนึ่งเข้าไปที่หลักสิบล่างนะฮะ อ่ะนะครับ มาดูกันต่องวดต่อมานะครับ สามเก้าห้าใช้เลขห้าครับยกมานับต่อนะครับ ห้าหกเจ็ดแปดนะฮะ เก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ นะครับ นี่ครับ เลขเด่นตัวที่หกนะฮะตัวที่หกนะคือเลขศูนย์ ตัวรองคือเลขแปดเลขเก้าเลขหนึ่งนะครับ เด่นที่เลขศูนย์เข้าไปที่หลักสิบบนนะครับตัวรองเลขเก้าเข้าไปที่ หลัก สิบล่างนะครับ <coughs> งวดต่อมานะครับ ผลเนาะออกสามศูนย์เจ็ดนะงวดนี้นะครับสามศูนย์เจ็ดใช้เลขเจ็ดครับ ยกมานะนับต่อนะฮะเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะฮะ เลขเด่นคือเลขสองนะครับเลขเด่นคือเลขสอง เลขรองคือเลขศูนย์เลขหนึ่งเลขสามนะครับงวดนี้เลขเด่นไม่เข้านะครับ เข้าที่เลขรองนะครับเด่นตัวรองตัวรองเข้าไปที่หลักหน่วยบน ตัวรองเลขสามเข้าไปที่หลักสิบล่างนะครับเห็นไหมฮะ ก็ตัวเด่นไม่ไม่เข้านะครับเข้าตัวรองนะครับเข้าตัวรองแต่แต่ก็ยังถือว่าเข้าอยู่นะครับ งวดถัดมาครับ งวดนี้ออกหกศูนย์สามนะนะครับ เลขสามยกมาครับสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับ เลขเด่นคือเลขแปดนะฮะเลขแปดเข้าที่หลักหน่วยนะครับตัวรองเลขเจ็ดเข้าที่ หลักสิบล่างนะครับหลักสิบล่าง นะฮะ ผลออกห้าสามแปดเจ็ดสามนะครับ งวดต่อมาครับ ห้าสามแปดใช้เลขแปดยกมาครับนับต่อแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เลขเด่นคือเลขสามตัวรองคือเลขหนึ่งสองกับสี่นะครับ ตัว เด่นไม่เข้านะครับตัวเด่นคือเลขสามไม่เข้านะครับ ตัวรองเข้านะครับตัวรองเข้าหมดเลยนะครับ เลขสี่เข้าหลักร้อยเลขสองเข้าหลักสิบหลักหน่วย เลขหนึ่งเข้าไปที่หลักสิบล่างนะครับ นะฮะ เอาไปพิจารณาได้นะครับสูตรนี้นะฮะ ถ้าใครชอบเลขวิ่งนะครับเลขวิ่งแม่นๆนะฮะก็เนี่ยครับจะได้สี่ตัวนะครับสูตรนี้จะได้สี่ตัวนะครับเด่นหนึ่งรองสามนะครับเด่นเด่นหนึ่งตัวรองสามตัวนะครับก็เอาไปพิจารณาจับได้แล้วก็ หาเลขแม่นๆนะครับมาจับ สักตัวหนึ่งเน้นเน้นบนล่างก็ได้นะครับ งวดต่อมาครับ สี่สองสองเนาะนะครับใช้เลขสองยกมานะครับสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะฮะ เลขเด่นคือเลขเจ็ดนะครับรองคือห้าหกแปด เลขเด่นเข้าหลักสิบนะฮะเลขเด่นเข้าหลักสิบบนนะครับ ตัวรองตัวรองเลขห้านะครับเข้าหลักหน่วยล่างนะครับ นะฮะ แล้วงวดต่อมาครับ สองเจ็ดศูนย์นะงวดที่ผ่านมางวดงวดนี้นะครับ <coughs> รู้สึกเจ็บคอจังเลย กินนี่มาครับ เอ่อข้าวโพดคั่ว นะฮะอ่ะงวดต่อมาครับสองเจ็ดศูนย์นะครับ เลขศูนย์นับต่อครับยกมานับต่อศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะฮะ เด่นที่เลขห้านะครับ ตัวนี้งวดนี้เลขห้าเข้าไปที่หลักสิบบนอ่าสิบล่างนะครับเลขหกตัวรองเข้าไปที่หลักหน่วยนะฮะ เห็นไหมครับ เข้านะฮะงวดต่อมาครับ <coughs> ผลออกเจ็ดแปดเจ็ดนะฮะก็ใช้เลขเจ็ดนะครับ ยกมาแล้วนับต่อครับเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เลขเด่นคือเลขสองนะครับ รองคือเลขศูนย์ เลขหนึ่งเลขสามนะฮะ เลขเด่นเลขสองก็เข้าไปที่หลักร้อยหลักสิบบนเลยนะครับ นะฮะแล้วก็ตัวรองเลขหนึ่งเนี่ยเข้าไปที่หลักสิบล่างด้วยนะครับ เห็นไหมครับ อ่ะมาดูงวดถัดมาครับ สองเจ็ดสองนะครับใช้เลขสองนะครับยกมานับต่อครับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะฮะ เลขเจ็ด เป็นเลขเด่นนะครับเลขรองคือห้า หก แปดนะฮะ งวดนี้นะครับเลข เด่นเลขเจ็ดนะครับเข้าไปที่ หลักสิบบนเลขห้าเลขรองเข้าไปที่หลักร้อยนะครับ นะฮะ สองตัวนะครับเข้าสองตัวเลยนะครับ งวดต่อมาครับ ห้า เจ็ด เก้านะครับใช้เลขเก้ายกมาแล้วนับต่อครับเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะฮะ เลขเด่นคือเลขสี่นะครับรองคือสอง สาม ห้านะครับ เลขเด่นนะฮะเลขสี่เข้าไปที่หลัก สิบล่างนะครับเลขรองเลขสองนะครับเข้าไปที่หลักหน่วยบนนะครับ แล้วก็ <coughs> เลขห้าตัวรองนะครับเข้าไปที่หลักหน่วยล่างนะครับ งวดต่อมานะครับ เก้า เจ็ด สองใช้เลขสองยกมานับต่อครับ นะฮะได้เลขเด่นคือเลขเจ็ด เลขเจ็ดเข้าเต็มๆไปที่ล่างนะครับหลักหน่วยล่างนะฮะเลขหกเลขแปดเข้าไปที่ หลัก ร้อยกับหลักสิบบนนะครับ จะเห็นได้ว่า เข้าบนบ่อยนะครับเข้าบนบ่อยกว่าล่างเนาะนะครับ งวด นี้นะครับ แปด หก หนึ่งนะครับใช้เลขหนึ่งยกมานับต่อครับ ตามสูตรเลยนะครับได้เลขหกเลขเด่นนะครับ สี่รองห้ารองเจ็ดรองนะครับ งวดนี้เลขเด่นไม่เข้านะครับเข้าเลขรองนะครับเลขห้าเข้าหลักร้อยครับเลขเจ็ดเข้าหลักหน่วยนะฮะ <coughs> เข้าสองตัวนะครับเลขรองเลขเด่นไม่เข้านะครับ งวดที่ผ่านมานี้นะครับงวดที่ผ่านมานี้ที่ผ่านมาแล้วนะฮะ ให้อ่าสูตรนี้ให้ สองเด่นนะครับ รองศูนย์ หนึ่ง สามนะครับ ผลปรากฏว่าสลากออก เจ็ด สอง ห้านะครับแล้วก็ เจ็ด ศูนย์นะครับ นี่ฮะ เลขสองเข้าไปที่หลักสิบนะครับเลขศูนย์ตัวรองเข้าไปที่หลักหน่วยล่างนะครับ นะฮะ ก็ เห็นไหมครับเข้าอีกแล้วนะครับเข้าบนเข้าล่างเลยฉะนั้น ถ้า ชอบแล้วไปตรงเลขเด่นสูตรอื่นๆนะก็นำไปวิ่งเลยนะครับนี่ฮะผมลงไว้ให้นะครับเด่นสองรองศูนย์ หนึ่ง สามนะฮะมาดูใน งวดนี้กันนะครับงวดนี้ เจ็ด สอง ห้านะครับ เจ็ด สอง ห้า ใช้เลขห้านะครับ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ตัวที่เด่นนะครับก็คือเลขศูนย์นะครับ ลองแปด เก้าแล้วหนึ่งนะครับ ลองแปด เก้า หนึ่งนะครับ อ่านะครับ จะมาหรือไม่อย่างไรนะครับนะฮะจะมาหรือไม่อย่างไรนะนะครับ เพราะว่างวดที่แล้วเนี่ยเลขสองเข้าบนไปเต็มๆเลยนะฮะเข้าบนไปเต็มๆเลยเดี๋ยวเรามา รอดูกันนะครับว่างวดนี้สูตรนี้จะเข้าอีกหรือไม่นะครับ และจะเข้า หลักไหนนะครับเข้าหลักไหน เข้าบนหรือเข้าล่างนะครับ เด่นนะครับ สอง ลอง แปด เก้า หนึ่งนะครับ เด่นสองรองแปดเก้าหนึ่งนะครับในสูตรโบราณสูตรนี้นะครับ สองจะมาหรือไม่อย่างไรนะครับ จะเข้าหลักไหนนะฮะ แปดเก้าหนึ่งเนี่ยจะเข้าหลักไหนนะครับบนหรือล่างนะครับก็ รอพิสูจน์กันดูนะครับในงวดนี้นะฮะแต่ถ้า สมาชิกชอบนะครับสมาชิกชอบนะ นะครับก็นำไปวิ่งได้นะครับเลขสองตัวนี้นะครับวิ่งบนล่างได้นะฮะ ตัวนี้นะครับ แต่ถ้าผมมองในส่วนของ เลขนะครับผมมองว่าถ้าจะมานะเลขสองนะครับ ผมคิดว่าน่าจะมาในส่วนของบนนะครับ ถ้ามานะครับถ้ามานะผมว่ามาบนนะครับ แต่ก็ลองดูครับ <coughs> ลองดูว่าจะมาหรือไม่อ่ะนะครับ แล้วก็ ในผมมาฝาก นะครับผมเอามาฝากแล้วนะครับกลับบ้านไปนำสูตรมาให้สมาชิกได้ดูกันแล้วนะครับ สูตรดับนะครับสูตรดับสูตรดับ สูตรดับที่ผมบอกว่าดับสองนะครับดับสอง ขออนุญาตเปิดตำราสักครู่นะฮะ <coughs> คันคอเลยครับกินข้าวโพดคั่วเข้าไป อ่ะนี่ครับ นี่คือสถิติเขานะครับ สามสิบสามงวดหลุดไปสองงวดนะครับนี่นะฮะ นะครับ มาในงวดนี้สูตรนี้ก็จะใช้นะครับง่ายๆนะฮะ ง่ายๆเลยนะครับหลักร้อย บนนะครับบวกร้อยบวกร้อยนะครับก็คือ เจ็ดบวกเจ็ดบวกเจ็ดนะครับ เจ็ดสาม เจ็ดคูณกันสามครั้งได้ยี่สิบเอ็ดก็คือเลขหนึ่งนะครับเลขหนึ่งมาบวกด้วยหนึ่งคงที่ครับ หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองครับเราได้เลขดับล่างแล้วนะฮะคือเลขสองนะครับ เป็นที่มาของดับล่างที่ผมลงไว้ให้ในยี่สิบสี่เอ่อยี่สิบห้าชุดนะฮะเลขสองนะครับเลขสอง แล้วก็ในส่วนของเลขห้านะครับเลขห้า เลขห้า เลขห้านี้ ดับมา ถามว่านานไหมก็ค่อนข้างนานนะครับเลขดับในสูตรนี้นะครับสูตรเลขที่ดับเลขห้านะ ก็ค่อนข้างนานนะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม นี่ครับสิบสามงวด หลุดไปหนึ่งนะครับสิบสามหลุดไปหนึ่งนะครับงวดที่ออกหนึ่งเจ็ดนะฮะให้ ให้ดับ เจ็ดนะครับให้ดับเจ็ดนะฮะออกหนึ่งเจ็ดนะครับ ออกหนึ่งเจ็ดนะครับ แล้วก็เดินต่อครับสองงวดนะฮะเดินต่อมาอีกสองงวดนะฮะ เพราะฉะนั้นสูตรนี้ก็จะใช้ หลักสิบ นะครับหลักสิบ สิบล่างนะครับบวกกับหน่วยล่าง บวกกับแปดคงที่นะฮะ เจ็ดบวกแปดได้สิบห้าใช้เลขห้าเลขเดียวนะครับก็คือเลขห้านะครับรอดูผลนะครับว่า จะเดินต่อหรือจะหลุดนะฮะเลขห้านะครับ ก็ถ้าชนเด่นอย่างที่ผมบอกนะครับในส่วนของเลขดับนะครับถ้าชนเด่นก็เลือกเด่นไว้นะครับ ถ้าชนเด่นเลือกเด่นไว้นะครับจะพิจารณาห้าสิบ ห้าสิบก็ได้นะครับจะพิจารณาเชื่อดับ มากกว่าก็ได้จะพิจารณาเลือกเด่นมากกว่าก็ได้นะครับ นะฮะเพราะว่าสูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดนะครับผมวางแนวทางให้เป็นแบบนี้ตามสูตรนะครับตามสูตร ก็ให้ระวังห้าไว้แล้วกันนะครับเพราะว่าสูตรนี้ยังเดินไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะครับแต่ว่าสูตรนะครับถ้าหลุดแล้วเนี่ยเขาจะเดินต่อนะครับเขาจะเดินต่อนะฮะเขาจะเดินต่อเนี่ยนะครับ มาหลุดนั่นเขาก็เดินต่อนะฮะ นะครับไว้พิจารณาเป็นการ ไว้คัดเลขตัดเลขแล้วกันเนาะนะครับถ้ายังโดนไปชนเด่นก็ติดไว้นะครับติดไว้ อ่ะครบแล้วนะครับในส่วนของเลขดับที่ผมใช้อยู่นะครับที่ผมใช้อยู่นะ นะครับ เลขดับที่ผมใช้อยู่เดี๋ยวงวดหน้าอ่าในคลิปหน้านะครับในคลิปหน้าผมจะนำอ่า เลขวิ่ง ตัวเดียวนะครับ เลขวิ่งตัวเดียว เราไม่รู้นะฮะว่า เอ๊ะ ผิดนะครับโทษทีนะครับ ต้องเป็นเลขศูนย์นี่ฮะ ผมว่าแล้วคุณมันแปลกๆนะครับ เลขศูนย์นะฮะเลขสองของงวดที่แล้วเนาะนะครับ ระบายสีเลยนะครับโทษทีนะครับโทษทีครับสมาชิก เบอร์เบอร์นิดนึงนะครับ เลขศูนย์นะฮะเลขศูนย์ เลขสองของงวดที่แล้วนะครับอ่ะเลขศูนย์นะครับ เลขศูนย์จะมาบนหรือล่างนะครับบนหรือล่าง นะฮะ ก็ดูกันไว้พิจารณากันไปนะครับนะฮะ กับอีกสูตรหนึ่งเนี่ยให้สองนะครับ เด่นเด่นคำนวณนะครับเด่นบนล่างคำนวณนะเลขวิ่งคำนวณนะครับได้สอง จะจับคู่กันเป็นสองศูนย์หรือไม่นะครับ นะฮะ ถ้าเข้าล่างก็จะเป็นสองศูนย์นะครับ ถ้าเข้าบนนะครับก็จะเป็น คูโต๊ด ศูนย์สองสองศูนย์อะไรประมาณนี้หรือไม่นะครับเดี๋ยวเราต้องมาดูกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้แอดกุ้งขออนุญาตลาสมาชิกไปก่อนนะฮะ ฝากไว้เท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้แอดกุ้งลาไปก่อนสวัสดีครับ